สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาวา Channel วันนี้
นวา Channel มาพบกับเราสองสาวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอะไรนะ
ของเซอร์ไพรส์กันนะคะ ชิ้นนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาแกะไปพร้อมๆกันกับอาจารย์กันนะคะมาเอามา
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเรามีของเล่นที่จะมาสุ่มแกะกัน ข้างในจะเป็นไข่นะคะ แล้วก็เราจะแกะออกมาดูว่าข้างในนี้มีของเล่นเป็นอะไรบ้าง จะเป็นตุ๊กตาเจ้าหญิงหรือจะเป็นอะไรนะคะ เรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่
นี่อ่ะน้องวาแกะ นี่ค่ะแกะตรงนี้ค่ะ
เอา โอ้มีสกอตเทปแปะให้ดีมาก
โอเค
มา
เรียบร้อยนี่นะคะเราแกะออกมาแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
เอามา
มีไข่อยู่5ใบนะคะ เพื่อนๆก็มาแกะด้วยกันเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ไข่ สุ่มตุ๊กตาเจ้าหญิงค่ะ
อือฮึ ใช่แล้ว
แต่เรามาแกะไปพร้อมๆกันดีกว่ามา
ได้ค่ะ เราแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ต้องใช้เล็บ
ใน1 กล่องจะมี5ใบนะคะ ในนี้จะมี5ใบ แต่ละใบจะไม่เหมือนกันนะคะเรามาแกะดู
แต่ว่ามีใบหนึ่งแกะแล้วนะคะก็คือ
จะมีใบ
ใบนี้นะคะ เราถ่ายไปแล้วแต่ว่ากล้องไม่สวยเนาะ
เรา ใช่
โอ้แกะไม่ค่อยได้
ได้ไหมคะแกะได้ไหมคะ
ใช้กรรไกรช่วยหน่อย
มา อย่าพึ่งค่ะ ถ้าแกะไม่ได้เราให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ แต่ก็ต้องระวังด้วย
ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะคะ โอ้
จะเป็นไข่สุ่มเอลซ่านะคะ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่เอลซ่าอย่างเดียวนะคะ มีตัวอื่นด้วย
มีตัวอื่นด้วย โอเคมาจะแกะ
นี่นะคะเดี๋ยว
นี่ค่ะ
มา นี่เก็บอันอีกเลย ว้าว
เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะได้อะไรบ้างในนี้ ทำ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 
แต่ว่าแต่ละตัว
อู้ได้ตัวอะไรคะ
ได้ตัวนี้ค่ะจำชื่อน้องไม่ได้ จำชื่อน้องไหม
น้องจำชื่อน้องไม่ได้นะคะ ตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย
จำชื่อน้องไม่
ถ้าเพื่อนๆรู้ บอกน้องนาวาหน่อยนะคะ อาจารย์ก็จำไม่ได้ค่ะว่ามันเป็นตัวอะไรบ้าง
นี่ตัวแรกนะคะก็จะมีหมวกให้ด้วย
ใน 1ใบนะคะจะมีชุดให้ด้วย1ชุดนะคะ
จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีหมวกให้ด้วย นี่หมวกน้องนะคะ แล้วก็แว่นน้องนี่
เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย
แล้วก็ชุดสีแดงนะคะ
ใช่แล้ว
อ้าย ตก ตก
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอาจารย์เก็บให้ค่ะ
ตกอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ นี่นะคะ แต่ละกล่องเนี่ยตัวน้องจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าชุดที่แถมมาให้ตัวของน้องจะเหมือนกันนะคะ ส่วนสี เสื้อผ้าน้องก็จะไม่เหมือนกันนะคะ นี่
ลองเปิดอีกใบนึงที่เราทำการแกะไปแล้วให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะว่าเป็นสีอะไร
นี่นะคะ นี่
เป็นตัวอะไรนะคะ
กันโอ้เป็นตัวนี้เป็นตัวลาพันเซลหรือเปล่าคะก็จำไม่ได้เหมือนกัน
นี่
นี่ของลาพันเซลก็จะมีตัวอันนี้มาให้ด้วยนะเป็นหมวกเหมือนกันแล้วก็
จะเป็นเจ้าหญิงผมยาว เพื่อนๆมองเห็นไหมเอ่ย
หมวกแล้วก็อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะคะนี่ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะ
ไหนอาจารย์ดูสิ
แล้วก็ชุดที่แหกมาให้นะคะเป็นอันนี้เหมือนกันเลยสีแดงเหมือนกันนะคะแต่ว่าอัน
สีแดงเหมือนกันแต่ลักษณะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็น ชมพูแดงนะคะอันนี้แต่จะเป็นสีแดงอย่างเดียวมาอาจารย์ทำให้มาค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้นะคะจะมีเป็นแบบว่า
นี่นะคะ
ตรงเสื้อมันจะเป็นแบบ ปกๆนะคะตรงนี้เนาะจะเป็น แบบเหมือนที่เราใส่ปกตินะคะแต่ส่วนอันนี้เป็นเหมือนเสื้อกล้ามนะคะตรงนี้
ใช่แล้ว
นี่นะคะ เวลาเราจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะคะ
เวลาเราจะเปลี่ยนนะคะเราแกะชุดนี้ออกนะคะแล้วเราก็ประกอบใส่ใหม่นะคะอันนี้เราแกะมาแล้ว2ใบนะคะยังเหลืออีก3ใบที่เรายังไม่
ใช่ค่ะ ใช่
ได้ทำการแกะนะคะ
แป๊บหนึ่งอาจารย์หนูขอไปอันนี้ก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยว
โอ้ยเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปเอาอันที่เคยแกะมาให้เนาะ
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ มาค่ะ
นี่นะคะนี่อันที่เราแบบ แกะไปแล้วนะคะอันแรก จะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นแบบ ตัวเดียวกับตัวนี้หรือเปล่าแต่ผมน่าจะคนละสีกันพอดูลักษณะผมแล้วเป็นแบบเดียวกันเลยค่ะ และส่วนเซตนี้นะคะอันนี้คือแกะไปตั้งแต่ตอนที่ยังไม่รีวิวเนาะคือนี่นะคะ จะเป็นแบบ ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบสีแบบนี้นะคะและส่วนด้านหลังก็จะเป็นสีแบบนี้เนาะแต่ว่ามันจะเป็น ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบเดียวกันเลยนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองหาซื้อได้ตามร้านของเล่นทั่วไปนะคะ หรือไม่ก็ search หาใน
ใช่
shop ขายของเล่นนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนเสื้อให้น้องดูเนาะให้อาจารย์ช่วยนะคะ
นะ
เดี๋ยวช่วยแกะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้นะคะเพราะมันเป็นตัวของน้อง
นี่ค่ะ
ว้าวนี่นะคะตัวเราแกะเสื้อมา เสร็จแล้วก็จะมาเปลี่ยนกันนะคะลักษณะนี้เลย นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกัน ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราให้ดูอีกทีนึงเนาะ แป๊บนึงนะคะ ไปรอก่อนนะ ติ๊ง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 ซ้ำ นี่นะคะเราก็ใส่ชุดไปให้น้องได้ สองตัวแล้วนะตัวนี้นะคะตัวที่หนึ่งแล้วก็อาจารย์กำลังใส่ตัวนึงนะคะเป็นตัวนี้เนาะอันนี้คือเราใช้ไมค์พูดอยู่นะเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวนี้เดี๋ยวเราลองใส่แว่นตาให้น้องดูนะคะไม่รู้ว่าตัวไหนใส่ได้หรือเปล่าน่าจะไม่มีสักตัวนะคะที่ใส่ได้
นี่ค่ะตัวนี้ได้แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้ตัวนี้กันนะคะน้องจะได้เหมือนเพื่อนน้องค่ะตอนนี้น้องไม่ใส่ ชุดไม่เหมือนเพื่อนเลย แกะได้แล้วนะคะนี่คือชุดน้องเดี๋ยวมาประกอบชุดน้องให้ตั้งเหมือนคนอื่นกันนะคะ นี่
นี่นะคะ
ค่ะมาใส่ชุดน้องกัน
นี่นะคะน้องๆเห็นไหมเอ่ยนี่นะคะโอเค เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวเรามาใส่ให้ตัวนี้กันค่ะนี่มา โอ้ยาก โอ้ใส่ยากมากนะคะเวลาใส่
มาอาจารย์ช่วย
นี่นะคะจะให้อาจารย์ใส่ให้นะคะเพราะเวลาใส่นี่ใส่ยากมากเนาะคือ ยากที่สุดเลยค่ะ ว้าว
อ่ะนี่ค่ะเรียบร้อย
นี่เรียบร้อย
จะเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะคะชุดสำรอง
นี่นะคะชุดของสามรองของน้องตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีแดงล้วนนะคะจะเป็นสีแดงเหมือนเสื้อกล้ามส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น แบบสีชมพูด้านหน้าสีชมพูออกแดงด้านหน้าแล้วก็สีแดงล้วนด้านหลังนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหมือนกันค่ะเป็น แต่ตัวนี้มันจะเป็นแบบเหมือนเสื้อที่เราใส่กันนะคะแต่ส่วนสองตัวนี้มันจะเป็นแบบว่า อันนี้นะคะจะเป็นเหมือนเสื้อกล้ามสองตัวนี้ ชุดน้องนะคะตัวของตัวนี้ก็จะเป็นนี่นะคะเป็นตัวนี้ ส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจค่ะส่วนแว่นอันนี้น่าจะเป็นของน้องตัวนี้หรือตัวนี้นะคะก็จำไม่ได้ แล้วก็หมวกของสองตัวนี้นะคะ นี่เนาะแล้วก็อันนี้ของน้องอีกอันนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมาอันนี้ให้น้องกันนะคะใส่ตัวนี้ให้น้องกันตรงนี้
ใส่ได้ไหมคะ
เป็นเหมือนกระเป๋าเนาะก็ไม่ค่อยได้
มาอาจารย์ช่วย
นะ ให้อาจารย์ใส่ ให้นะคะก็คือเดี๋ยวเราจะมา นี่อาจารย์กันนะคะว่าต่อยากหรือเปล่าการต่อเสื้อน้อง
ไม่ยากค่ะ
ก็ไม่ค่อยยากนะคะ แต่ถ้าดูนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว Pop It ของเรากันเนาะเดี๋ยว เรานู่น
เดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ เราจะมารีวิว Pop It นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์
รีวิว Pop It กันนะคะ
กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องน้องนาวาชาแนลด้วยนะคะ
แชร์กด subscribe ช่องนาวา Channel
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บาย
ย
ใครอยากได้หาซื้อได้ที่ Lazada นะคะ วันนี้ขอปิดคลิปก่อน บ๊ายบายค่ะ